ครับพี่น้อง ที่พี่น้องยังมาสอครับ หลังจากฝนตกฝนลมแล้วก็ขึ้นโคขึ้นเล่าแล้วครับหาอยู่หากิน พอดีอย่างมากก็เลยมาได้เห็นบดดอกนึง ยางเลาะไปแล้วมากมาพออีกดอกนึงพี่น้อง ดอกแรก ปีนี้สำหรับปีนี้ครับ อันนี้คือเห็ดบด เห็ดบดนี่คือเห็ดบดธรรมชาติครับ อันนี้คือเห็ดบดที่พี่น้องนะ บดธรรมชาติ ยางมาพออีก อันนี้ เห็ดขมครับ เห็ดไข่ ดอกแรกปีนี้พี่น้อง <laughs> ดอกแรกสำหรับปีนี้พี่น้องนะ มารอเบิ้งหลังจาก ฝนตกแล้ว แดดครับแดดร้อนอัศจรรย์ เลยขึ้นมาเลาะมันพอดีหมู่บ้านก่อนฝนตกครับ เลยขึ้นมาเลาะลองเบิ้ง ถ้าก็มาท่วมเลยพี่น้อง ผมมันเคยออกก้อนหมูครับผมเลยมันดอครับ หาเลาะไปกันก่อนอีกจังน้อยครับจะได้ตื้มกันพอได้ไปซุป ซุปกินหอมๆเหมือนกันนะ รอๆนี่พี่น้องพอจะมาเอาตะกอนครับ หาแนวใส่กันมาเนี่ย เสียมสั้นเถเลยพุ่น ไปเลาะหางไปมันครับครับ ไม่ต้องเคลียร์ดอก เบิ่งดอกส่วนมัน บานเถเลยเหรอพี่น้องคือบางหันครับ เราเบิ่งเนี่ยพอจะดอกสองดอก มันเคยออกต้นหัวปีแล้วครับ เราเนี่ยปีกายมากกว่าเลย แต่พอยังสองสามอันบ่ พอได้ไปสุบบ่ ไปรอหามกันไปเลยครับ เพื่อว่าพอ เลาะไปเลาะมามาพอข่อยเอื้องพี่น้อง ข่อยเอื้องนะพี่น้องนะ ไปขุดลงเบิ่งมันติดเลยว่าตื่นครับ มันอึ้งเผาอึ้งยางบุพี่น้องเอ้ยครับหายากครับอึ้งเผา อึ่งยางครับ เห็นแตะปาด เหมือนกันครับเบิ่งใกล้ เด้อเศร้าสิสิบ่เลิกบ่ได้หรอกพี่น้อง ก็สวยมากเลยว่าบ่สร้างครับ อันนี้คืออึ่งยางครับอันนี้ตัวเถิกพี่น้อง ตัวผู้ ตัวผู้นี่มันติด ข้างดำเลยพี่น้องนะข้างดำๆครับตัวผู้ครับ แต่ตัวแม่มันติดข้างไล่ครับ อันนี้บ่เลิกครับพอดีพอดีเลย อันนี้คืออึ่งยาง ไปเราไปเลยครับ คนเราก็ติดถมไว้พี่น้อง ถมไปคือเขาครับ ไปหาเราเรื่อยๆครับพอยังเก่ามือเนี่ย พออึ้งเก่าอึ้งพอเห็ดเก่าเห็ดแล้วครับ หาเราเอารอนี่แหละพี่น้อง รอไปมันก็เรื่อยๆครับ มากก็มาพออีกก็เราพี่น้อง นี่ครับพออึ้งครับ ตัวนี้สิเลือกบ่ล่องมึงครับ เรามาลุ้นกัน เห็นปาดมั้งครับ แล้วต่อไปนี้หมดเลยครับพี่น้อง แต่ว่าสวยมากครับพระสังครับ ลงเลยพี่น้อง ลงเลยครับ ตัวนี้กับตัวถือกันครับ ข้างดำๆ ตัวผูครับ สองตัวเลยพี่น้อง ได้เห็นดอกหนึ่ง ได้อึ้งมันละสองตัวครับ อึ่งยาง ไปเลาะไปเรื่อยครับอันเนี้ย เบิ้งควายนี่ติแมนบ่ครับ แมนพี่น้องแมน เลิกแน่ตัวนี้ครับ นี่เลิกพี่น้อง อืม เลิกแขนนี่ ถึงบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เลิกเถอะเนาะ อุ้ย คนใกล้จะถึงอยู่ครับ ขุดไปเรื่อยครับ โอ้ยลึกคักแน่ตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้สุดดำเสียม จังสิถึงมาถึงดอก ยุ่งกับพ่อยุ่ง บ่ถึงอยู่พี่น้องเอ้ยคุณครับ ยังลมแบมแบมไปอยู่คุณ ฮะ บ่ก็บ่แล้วตัวนี้พี่น้อง ปล่อยกันครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาของมันเอง พอสัญชาติของมันครับ มันเฮากดมาได้เฮาถมไปแต่มันก็ขึ้นมาได้ก็พี่น้อง ไปหาหัวไหมครับ พี่น้องมาลุ้นหวยนำกันครับ ว่าจะเป็นตัวถือตัวแม่ พี่น้อง ต่างกันเยอะพี่น้องครับ ว่าตัวนี้อาจจะฟอไม่ว่าฟอบุเพราะว่ามันเป็นดิน ไผ่ไม้ครับแล้วมันดินสีนวล ต้องหายากหน่อยพี่น้อง แล้วสิพ่อมันบ่พ่อมันดอก พ่อเป็นดีแล้วครับเพราะมันเป็นดินนวลแล้วมันสิหาโหมัน ยากครับ โอ้ย โอ้โหขึ้นมาแล้วพี่น้อง ตัวนี้ก็ตัวถึงอีกครับ โอ้มันเป็นพ่อหูตัวแม่พี่น้อง ไปนำไปหาหูตัวแม่ครับ หลุดมึงตัวนี้จะเป็นตัวแม่ตัวเถอะครับ เป็นขวยตัวแม่แล้วนี่พี่น้องมันติดต่างกันนะครับอันนึงเป็นขวยอันนึงจะเป็นเสียนอันนึงที่ซื้อได้พี่น้องนะ เอาหลุดกันครับ มันสิหลงหูอีกพี่น้องคือเป็นดินหลวมๆไปหมดครับ กาดของเงี้ยก่อน ไม่ใช่ล่ะ เฮ้ย มันหลงพ้นไปเลยติพี่น้อง ขุดลงมาแล้วเป็นเดินดินหลวมๆหมดเลยไหม เลิกแต่เนาะเนาะ ฮะ ไปเรียนครับเลิกโคตร โอ้ยเลิกกันเนี่ยพี่น้อง โอ้ยครับ พวกล่ะ เอาปล่อยจนมิดละ สุดดำเสียมพอดีครับ โอ้ เอ๊ะ ตัวแม่พี่น้อง ข้างขาวครับ นี่คือตัวแม่ ลึกจนว่าสุดดำเสียมพี่น้อง เดี๋ยวเบิ้งเนี่ย พูดอะ จำมับเลยครับ เอาตัวถึงตัวแม่กับลังเทียกับหู้ต่างๆกันลังเทียกับหู้ซ้ำกันครับ เป็น ของมันเองหรอกครับ เอา ได้มาหลายเติบแล้วครับ เห็ดแปดตัว ตัวปิ้งเป้งพี่น้อง ผมบายก็ครับอันเนี้ย ผมไปแป๊บนึงจังจะไปหาต่อครับ อยากเขาได้เมื่อแน่มันเนี่ยเขาจะไปหาขุดไปเรื่อยครับจนพออยู่บ้ากินมันละ จังแต่เบิ่มกันนะพี่น้องนะครับว่าที่ได้หน่อยได้หลายครับ ไปหาขุดไปเรื่อยครับไปรอนี่แหละ ผมเคยหาแน่หมองไม่แน่ครับ ไปรอบกันไปครับ คุยเน้มกันเนี่ยครับอาจจะเป็นตัวถึงกับตัวแม่ คุย ต่ำๆครับ คุยเป็นป้านคุยเป็นป้านไม่เคยคุยเป็น อ้อยอกันเด้อพี่น้องนะงูคุยงูกันไม่คุยตัวเถอะครับ คุยต่ำๆคุยตัวแม่ครับคุยตัวเมีย เรื่องเล็กไม่ต้องถามหาครับสวยแล้ว แห้งสวย แห้งเล็กแห้งเล็กแห้งสวยครับ ถ้าเศร้ากับบ่เลิกปานใด ไปกันนะพี่น้องเอ้ย อันที่ปุ่มจะไปที่ไหน อืม ปันขุดจิปุ่มมันนี่ครับ มันแม่นบ่ล่ะ ตัวแม่พี่น้อง ไว้น้อยๆครับไว้น้อยๆเป็นป้ายคือตัวแม่เลยพี่น้องนะ ตัวแม่มันติข้างเหลียงครับข้างบดำ เหลียงเหลียงไล่ๆพี่น้อง ต่างกันครับกับตัวเถอะ ตัวเปียงๆเลยพี่น้องนี่ครับ ไปต่อไปเลยครับ หาไปเลยพี่น้องหาไปเลยครับ ครับพี่น้อง หลังจากเขา คนไม่สมควรพี่น้องครับ ตุ่มมีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบาง ยี่สิบกว่าตัวแล้วครับไม่ต้องบักบิ๊กบิ๊กอย่างเงี้ยเลยครับ อึ่งยางเป็นว่าอึ่งยางครับตัวเธอกับตัวเมีย เธอเอาไม่ได้พี่น้องนะ อึ่งกับเธอครับ หลังจากเขาขุดบอกพี่บอกน้องแล้วว่า หูอึ่งตัวเถิกเป็นไหนหูอึ่งตัวแม่เป็นไหนน้องพี่น้องเนาะพี่น้องก็พ่อถึงจักครับ ระหว่างควายตัวเถิกมันจะนู่นขึ้นเด้อครับ พวกควายตัวแม่เนี่ยมันจะเรียบเป็นนินเป็นป้านครับเป็นป้านขึ้นพอพ่อหูจักนี่พี่น้อง คล้ายๆกับหูใหญ่ เอาไปติดตามด้วยพี่น้องนะครับ อะไรพวกนี้ก็ สวยแล้วครับ แห่งสวยแต่แห่งเลิก แต่สมควรอยู่ครับ เอาไปพี่น้องพี่น้อง มื้อเสาร์พบกันไหมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ